วันนี้กับภารกิจตามหาผู้โชคดีที่ใช้แอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus แอปเดียวที่ทำให้ชีวิตของคุณสะดวกและคุ้มค่ากว่าที่เป็นด้วยสิทธิพิเศษแบบ Reward Plus และตอนนี้เรามาอยู่กันที่ SF World Cinema เราจะมาตามหาผู้โชคดีกันที่นี่ ดูสิครับว่าใครจะได้ใช้สิทธิ์ Reward Plus จากแอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus ดูหนุ่มหล่อมาดเข้มท่านนี้สิครับกำลังให้ความสนใจกับแบนเนอร์ของกสิกรอยู่ไม่น้อย ดูเหมือนว่าจะสนใจสิทธิพิเศษ Reward Plus อยู่นะครับท่าน เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามเขาหน่อยละกันครับ สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นกำลังสนใจสิทธิพิเศษ Reward Plus อยากทราบว่าตอนนี้ได้ใช้แอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus อยู่หรือเปล่าครับ
โอ้โห ใช้อยู่พอดีเลยครับ
แล้วโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
สิทธิพิเศษ Reward Plus กับโรงภาพยนตร์ในเครือ SF เพียงแค่คุณโหลดและสมัครแอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus และทำรายการโอนเติมจ่าย อย่างน้อยหนึ่งรายการในเดือนที่สมัคร ก็สามารถซื้อบัตรชมภาพยนตร์ได้ในราคา 80 บาท ทุกเรื่องและทุกรอบทันที ขอ 3 คำให้กับสิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ จากแอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus หน่อยครับ
อืม 80 เอง
แม่ ถ้ารู้แบบนี้แล้วก็รีบใช้สิทธิ์เลยนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้โชคดีของเราในวันนี้ รับของรางวัลจากเราไปเลยครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณแล้ววันนี้ เพียงดาวน์โหลดและลงทะเบียนออนไลน์ แล้วรับสิทธิพิเศษ Reward Plus กับร้านค้าที่ร่วมรายการ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุ้มค่าได้อีกมากมาย กับ K-Mobile Banking Plus รีบโหลดมาใช้กันได้แล้วนะครับ